บนดาวเคราะห์ที่เรียกว่าโลก ที่ที่มีผู้คนอาศัยอยู่มากมาย หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมาจากความฝัน บางก็อยากบินได้เหมือนนก ฝันอยากคุยกับใครที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ คนแต่ละคนก็มีความฝันที่แตกต่าง ไม่เว้นแม้แต่เด็กน้อยคนหนึ่งที่ชื่อว่า หลิน เธออาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ มีรถคันเล็กๆ ที่อยู่ในซอยเล็กๆ เธอฝันอยากจะมีบ้านสวยๆ สักหลัง มีรถสักคัน ให้สำหรับครอบครัวที่น่ารักของเธอ แต่กับความฝันนี้เธอจะต้องทำอย่างไร เพื่อให้ฝันเป็นจริงขึ้นมา เธอเริ่มทำงานตั้งแต่วัยเด็ก วันแล้ววันเล่า คืนแล้วคืนเล่า จนเดือนแล้วเดือนเล่า ยิ่งนานวันไป เธอยิ่งทำงานหนักขึ้นหนักขึ้น เพื่อเก็บสะสมรายได้ ทีละเล็ก ทีละน้อย จนในที่สุด เธอได้ซื้อรถ แต่เป็นรถคันเล็กๆ หลายปีผ่านไป เธอยังคงทำงานไม่หยุด จนอายุมากขึ้น และงานก็หนักมากขึ้น ทุกวันทุกวัน และเธอก็มีบ้าน แต่เป็นหลังเล็กๆ เธอเริ่มพบว่าเธอไม่เคยมีเวลาให้กับตัวเองอีกเลย เธอเริ่มอยากหยุดพัก แต่ถ้าไม่ทำงานก็จะไม่มีรายได้ และจะต้องทนแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน จนมาวันหนึ่ง เธอได้พบกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่านุก ชายคนนี้มาพร้อมกับเรื่องราวของธุรกิจที่ใครๆก็เป็นเจ้าของได้ ไม่ต้องขายของ ลงทุนน้อย ให้รายได้มหาศาล ทำงานหนักแค่ไม่กี่ปี หยุดทำแล้วยังคงมีรายได้ ให้อิสรภาพทางการเงิน และยังมีเวลาให้กับตนเอง โดยตัวนุกเองบอกว่าเขามีรายได้กว่า สองล้านบาทต่อเดือน หลินตื่นเต้นมากกับโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตในครั้งนี้ งานนี้แหละคืองานที่ใช่ แต่แล้วความหวังของเธอก็พังทลายด้วยคำว่า network แล้วทำไมถึงต้องเป็นธุรกิจ network ด้วย ไม่ใช่ ไม่ชอบ ไม่เอา มีคนเล่าว่างานนี้ใครๆต่างก็กลัว เพราะต้องตื้อ ง้อ ขอขาย บังคับคน ชวนคน สร้างความน่ารำคาญ ขนาดตัวเธอเองก็ยังไม่ชอบเลย แต่เดี๋ยวก่อน เห็นนุกบอกว่าไม่ต้องขายของแต่ก็มีรายได้ และยังมีเวลาอีกด้วย อืม เราจะเอายังไงดีนะ แล้วถ้าที่เขาบอกมันเป็นเรื่องจริงล่ะ ไม่ต้องขายของรายได้เกือบสองล้านต่อเดือน ได้อิสรภาพทางเวลา ที่สำคัญถ้าเราไม่ทำก็ต้องเหนื่อยเหมือนเดิมตลอดไป เอาละ ถ้าเพื่ออิสรภาพ แค่ลองไปดู ให้รู้กันไปเลย และแล้วเธอก็ได้เข้ามาเรียนรู้ศึกษาแผนการทำธุรกิจอย่างจริงจัง ร่วมกับทีมงานของกลุ่ม Together Plus International คอนเซปต์ของ Network Marketing แตกต่างจากธุรกิจโดยทั่วๆไป โดยการนำรายได้ส่วนค่าการตลาด จากเดิมที่เคยเป็นของห้างสรรพสินค้า มาจ่ายให้กับพวกเราที่เป็นนักธุรกิจ โดยมีมูลค่าสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฟังดูคุ้นๆใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วครับ ในธุรกิจ network ยุคเก่าที่มักมีเงื่อนไขในการจ่ายเงินในรูปแบบขั้นบันได ถ้าเรามียอดธุรกิจน้อย จะได้ส่วนแบ่งน้อย ต้องมียอดธุรกิจให้มากพอ ถึงจะได้รับผลตอบแทนเต็มที่ และด้วยเหตุผลนี้เองที่เป็นสาเหตุในการวิ่งไล่ขายของและก็สต็อกของ ที่ทำให้หลายๆคนแอนตี้ ชวนกันมาเหนื่อยฟรี จนไม่มีใครอยากทำ แต่ในวันนี้กับบริษัท M-Star Network บริษัทที่สร้างยอดธุรกิจกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท ภายในระยะเวลาเพียงแค่ หก ปี ด้วยแนวคิด One Code One World ที่ปัจจุบันมีสาขาทั้งในประเทศญี่ปุ่น และประเทศสหรัฐอเมริกา แม้กระทั่งลาวและกัมพูชา และมีแผนจะขยายไปยังประเทศอื่นๆทั่วโลก แค่เริ่มต้นง่ายๆ จากการเปลี่ยนที่ซื้อจากห้างร้านทั่วๆไป มาซื้อกับบริษัท M-Star ที่มีเราร่วมเป็นเจ้าของ ด้วยสาขาที่มากมาย หรือจะเป็นการสั่งซื้อออนไลน์ บริษัทก็มีบริการจัดส่งถึงบ้านท่านให้ในทันที วันนี้แค่เริ่มเปลี่ยนสินค้าที่ทุกคนจำเป็นต้องใช้รอบๆตัว ให้เป็นสินค้าคุณภาพสูงจากบริษัท M-Star และด้วยศักยภาพของแผนธุรกิจ Star Matching ที่มีการจ่ายโบนัสให้กับนักธุรกิจมากถึง เจ็ด ข้อ เริ่มต้นกับเงื่อนไขง่ายๆ สมัครสมาชิกเพียงแค่ สามร้อย บาท แล้วก็เลือกซื้อสินค้าที่ชอบให้มากกว่า หนึ่งพัน พี วี ขึ้นไป โดย หนึ่ง พี วี มีค่าประมาณ สาม บาท หลังจากนั้นใช้สินค้าอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย สามร้อย พี วี ต่อเดือน เพียงเท่านี้ท่านก็มีสิทธิ์ได้รับโบนัส เจ็ด ข้อที่มาจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าการตลาดแทนที่ห้างร้านต่างๆในทันที เพียงเริ่มแนะนำเพื่อนๆ ที่อยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเข้าสู่ธุรกิจ และช่วยกันทำงานกันเป็นทีม พร้อมให้คำแนะนำช่วยเหลือ เพื่อให้เขาเหล่านั้นสามารถมีรายได้ที่เราจะเรียกเขาว่า star และ star เหล่านั้นจะออกไปสร้างเครือข่าย เมื่อเครือข่ายใหญ่ขึ้น รายได้ก็มากขึ้น จนเกิดการขยาย network ออกไปอย่างไร้ขีดจำกัด และด้วยศักยภาพของบริษัทที่พร้อมจะขยายไปทั่วโลก กับตลาดที่มีมูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทต่อปี ถ้าเราบอกเล่าเรื่องราวของธุรกิจอย่างต่อเนื่องอาจจะมี หนึ่งร้อย คนที่ปฏิเสธ มีเพียงแค่ สิบห้า คนที่ตอบรับ ไม่ยากเกินไปใช่ไหม หลังจากนั้นจับมือกันทำงานกับพวกเรา กับทีมที่เติบโตเร็วที่สุด Together Plus เรามีระบบที่เหมือนกับโรงเรียนสอนธุรกิจ ที่จะช่วยท่านดูแลเพื่อนๆที่ตอบรับเข้าสู่ธุรกิจทำให้พวกเขาเป็นผู้นำ และหนึ่งผู้นำจะกลายเป็นหนึ่งเครือข่าย เพียงเรามีทีมผู้นำ สิบห้า คน เราจะสามารถมีรายได้สูงสุดถึง สี่สิบ ล้านบาทต่อเดือน เพราะเราเชื่อว่าทุกคนต่างก็มีความฝัน เริ่มเปลี่ยนให้ฝันนั้นเป็นจริง เพียงแค่จับมือไปพร้อมกันกับพวกเรา และเมื่อหลินได้เข้าใจแผนธุรกิจ แค่สร้างผู้นำผ่านระบบ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ เธอเริ่มต้นบอกเล่าเรื่องราวแห่งโอกาสแก่เพื่อนๆของเธอ จนสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในแต่ละเดือนแต่ละเดือน จนสองปีผ่านไป เธอสร้างรายได้รวมกว่า สี่สิบ ล้านบาท จนในที่สุด เธอสามารถมอบรอยยิ้มให้กับคนที่เธอรัก และยังส่งมอบความฝันให้กับครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นของเธอ และไม่เพียงตัวเธอเท่านั้น เธอยังสามารถนำพาเพื่อนๆอีกมากมาย ให้ประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกัน บนเส้นทางนี้ยังได้ให้ประสบการณ์ที่แสนจะล้ำค่า ได้ท่องไปในโลกกว้าง พร้อมกับมิตรภาพ ความฝัน ความหวัง และความสำเร็จ และได้เรียนรู้ความหมายของชีวิต จากทุกคำขอบคุณสำหรับโอกาสที่ช่วยเติมเต็มให้กับคุณค่าของทุกชีวิตที่เกิดมา